อ่ะ วันนี้ก็ โฮมรูมนะคะ เอ่อขออนุญาตแจ้งก่อนสำหรับเอ่อคนที่ เพิ่งเข้ามาแล้วก็ในห้องด้วยนะคะออนไลน์ onsite on onsite เนี่ยวัดรอบอกเสื้อกีฬาสีหมดละออนไลน์ ออนไลน์มี มีใครยังไม่ได้วัดคะโอปอวัดหรือยังคะ สุภาพกำลังจอยแป๊บหนึ่งนะคะ
มานะคะเราจะส่งไม่ให้ค่ะ
อ่าโอเคขอบใจมากจ้า เก้งกับ กับข้าวกล้องวัดรอบอกให้ครูหรือยังลูกในเรื่องของส่วน เสื้อกีฬาสีอะค่ะ
วันวันละครับ
อ่ะเดี๋ยวหนูส่งข้อมูลลงมาให้หน่อยนะ เก้งล่ะคะ
อ่ายังไม่ได้วัดครับเดี๋ยวส่งไปครับ
เก้งเดี๋ยวเก้งวัดเช้านี้เลยนะคะเพราะครูต้องส่งผลก่อนเที่ยง
ครับ
แล้วก็เวลาวัดนักเรียนวัดให้พอดีตัวนะคะแล้วเดี๋ยวครูจะไปบวกไซส์เพิ่มให้ตามสูตรเองไม่ต้องเพิ่มไซส์หรือว่าเผื่อมาเอาพอดีเลยเพราะเดี๋ยวครูจะบวกไปอีก อีก step หนึ่งตามสูตรของทางร้านนะคะถ้าสมมติว่าเราวัดมาหลวมๆแล้วมันครูบวกเข้าไปอีกทีนี้มันจะตัวแบบใหญ่มากเลยนะคะ ฝากด้วยแล้วก็สำหรับ onsite onsite คะ พฤหัสนี้แต่งชุดลูกเสือเนตรนารีนะคะ หาอุปกรณ์เลยนะคะวันนี้หาอุปกรณ์เลยแล้วก็ เอ่อเนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือน ธันวานะคะ เราก็ ผ่านมาแล้วเกือบกลางเดือนนะคะ ทีนี้ ภาระงานอะไรต่างๆก็จะค่อนข้าง อาจจะ เบาบางลงนะคะก็ อย่า อย่าหายไปนะคะให้เรียนตามให้เสร็จมันจะได้ไม่เป็นภาระผูกพันนะคะ เดี๋ยวรอทองกับทาโร่แป๊บหนึ่งนะคะ ทองอยู่ไหมคะทอง
อยู่ครับผม
ทองวัดรอบอกหรือยังคะ
เอ่อยังครับ
สวัสดีครับ
ทองไปวัดเลยนะคะออกจาก โฮมรูมเพราะว่าครูต้องส่งผลก่อนเที่ยง อ่ะทาโร่ค่ะ
ครับมี
ทาโร่วัดรอบอกหรือยังคะ
โอ้ยังยังเลยครับ
อ่ะหนูรีบวัดเลยเพราะว่าครูต้องรีบส่งผลให้กับทางร้านค่ะ ถ้าใครไม่มีสายวัดให้นักเรียนเอาเชือกก็ได้แล้วดูเอาไม้บรรทัดต่อดูว่ากี่เซนกี่นิ้วนะคะใช้เป็นนิ้ว แล้วก็ทาโร่ทำสกูพาร์ทหรือยังคะ
อ๋อเดี๋ยวไปทำ
อ่ะต้องทำสองอย่างตอนนี้เลยนะคะครูอนุญาตให้ทาโร่ไปทำได้เลยเพราะว่ามันเร่งด่วนนะคะที่จริงเราควรจะเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ วันนี้จะได้แจ้งผลกับครูได้ไม่เกินสิบโมงนะคะเพราะว่าเที่ยงครูต้องส่งผลให้กับทางร้าน นะคะฝากด้วยนะคะเรื่องแรกเลยก็คือภาระงานต่างๆนะคะ นักเรียนจะต้อง ตามนะคะให้เป็นปัจจุบันมากที่สุดสำหรับคนที่ยังค้างค้างส่วนคนที่เป็นปัจจุบันแล้วก็ก็ถือว่าเออชื่นชมนะคะที่นักเรียนก็ตามงานเป็นปัจจุบันนะคะ แล้วก็ ใน หลายๆคาบที่เป็นปฏิบัติหลายคนเข้ามาเรียนออนไลน์แต่นักเรียนไม่เปิดกล้องนักเรียนไม่เปิดไมค์ ทีนี้คุณครูประจำวิชาก็ไม่สามารถที่จะ เอ่อออกเกรดให้นักเรียนได้นะคะหรือว่ามีคะแนนสำหรับ เอ่อคาบวิชานั้นดังนั้น ทุกการเข้าเรียนจะต้องเปิดกล้องเปิดไมค์นะคะ แล้วก็เรื่องที่สามสำหรับออนไซต์ก็คือวันพฤหัสนี้เราจะแต่งกายชุดลูกเสือเนตรนารีกันนะคะ ฝากเรื่องนี้ด้วยดูอุปกรณ์เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อย แล้วก็ รูป รูปถ่ายสำหรับใครที่ยังไม่นำมาให้ห้องอำนวยการ ทางเราไม่สามารถทำเอกสารจบให้นักเรียนได้นะคะแล้วทีนี้มันจะยืดเยื้อยืดยาวนะคะ เดี๋ยวพอนักเรียนจะมานำจะเอาเอกสารไปทำธุรกรรมอะไรต่างๆมาขอก็จะใช้ระยะเวลาเพราะว่าตอนนี้เราเปิดโอกาสให้นักเรียนนำรูปมาให้ขอความร่วมมือนักเรียนด้วยนะคะ เปรมเปรมเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับผม
เปรมวัดรอบอกหรือยังลูก
ก็ยังเลยครับเดี๋ยววันนี้วัด
ต้องไม่เกินสิบโมงนะเพราะครูจะส่งผลให้ห้องห้องฝ่ายแล้วอะค่ะ
โอโอเคครับ
ถ้าไม่มีใช้เชือกใช้เชือกวัดแล้วไม้บรรทัดทาบดูว่ากี่นิ้วนะคะ ขอเร่งด่วนด้วยเพราะว่ามันจะไม่ทัน แล้วครูไม่รู้ว่านักเรียนเออไซส์อะไรยังไงนะคะเดี๋ยวจะเป็นปัญหาวัดมาให้พอดีตัวไม่ต้องเผื่อเพราะเดี๋ยวครูจะไปบวกเพิ่มให้ตามสูตรเองฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะส่วนคนที่วัดแล้วหมดค่าโฮมรูมนักเรียนพิมพ์เข้ามาเลยค่ะเพราะว่าครูก็จะรออยู่นะคะรอจดอยู่ มีคำถามอะไรไหมคะ อ่ะโอเค ถ้าไม่มีครูจะ เอ่อให้นักเรียน เตรียมไปเรียนคาบต่อไปค่ะ อ่ะโอเคหนึ่งนะคะ วัดรอบอกให้เรียบร้อยแล้วแจ้งทันทีนะคะ ไม่ต้องรอสิบโมงก็ได้ตอนนี้มีเก้งแจ้งมาแล้วนะคะ เก้งอันนี้พอดีตัวใช่ไหมคะเก้ง เก้งอยู่ไหมคะ อ่ะโอเคไม่เป็นไร
อ่าครับมีตัวครับ
อ่ะพอดีตัวนะ โอเคตามนี้นะคะอ่ะถ้าไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวให้นักเรียนไปเตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
ครับ